สวัสดีค่ะ ส่องเงินรางวัลโอปอล สุชาตา ได้เป็นมิสยูนิเวิร์สคนใหม่ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2024 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ที่อารีนา เม็กซิโก โดยจะมีการมอบมงกุฎที่ทำจากเพชรและทับทิมให้กับผู้ชนะ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวมงกุฎที่ใช้ชื่อว่า Butterfly ซึ่งจะใช้ในงาน Miss Universe ด้วย สำหรับตัวแทนสาวไทยอย่างโอปอล สุชาตา ในตอนนี้เธอได้เดินทางถึงประเทศเม็กซิโกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามข้อมูลที่เผยแพร่ Miss Universe 2024 คนใหม่ จะได้รับเงินรางวัลประจำปี 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8,500,000 บาท สำหรับความรับผิดชอบที่ต้องรับมือ นอกจากนี้ยังมีเงินเดือนรายได้เดือนละประมาณ 50,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1,600,000 บาท Miss Universe จะได้รับการดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัว เสื้อผ้าและอื่นๆอีกด้วย อีกหนึ่งรางวัลคือการได้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์หรูในย่านที่มีชื่อเสียงของนิวยอร์ก โดยองค์กรจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการพักอาศัยอาหารและการทำความสะอาด นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ให้การดูแลและรักษาสุขภาพและความเป็นอยู่ของเธออีกด้วย รางวัลสำหรับผู้ชนะยังรวมถึงการเดินทางไปทั่วโลกและเข้าร่วมงานสำคัญต่างๆด้วย ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ